สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาอัปเดตชีวิตนิดนึงนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็มาในหัวข้อนะคะแม่บ้านงานเข้าใช่ไหมคะ ก็มีอะไรบ้างนะคะ งานเข้ายังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ แล้วก็นอกจากว่า ไม่ได้ทำคลิปมา หลายวันอยู่เหมือนกันนะคะแต่มีเนี่ยค่ะงานเข้า <laughs> งานเข้าหลายอย่างนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะประเด็นงานเข้าของคุณแม่ป๊อปปี้นะคะ ก็มีหลายอย่างเลยค่ะ มีทั้ง ยอด Subscribe YouTube นะคะ ที่บึบบับขึ้นมา มีคนกดมาให้เยอะแยะ แล้วก็ เนื่องจากว่ามีคลิปคลิปหนึ่งของช่อง poppy ka chang ของคุณแม่ป๊อปปี้เองนะคะ ไปโผล่ที่ไหนสักที่ค่ะ แล้วก็มีคนดูเยอะแยะไปหมด แล้วก็มีคอมเมนต์มาเยอะมากค่ะ แล้วก็ ยอด Subscribe ก็พุ่งภายใน2อาทิตย์นะคะ ก็ตอนนี้ก็ยอด Subscribe นะคะ พุ่งไปที่ 3,000 ผู้ติดตามแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ป๊อปปี้ก็ไม่มีคลิปใหม่มาสักทีใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้ ก็เลยมาพูดทั้งหมดเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วอัปเดตนะคะ ก็คืองานเข้าของความหมายวันนี้นะคะ ก็คือว่าแม่ป๊อปปี้นะคะย้ายบ้านนะคะ ตอนนี้ ก็คือตอนแรกอะเรา กลับมาที่ญี่ปุ่นเนี่ย เราก็เข้าไปอยู่บ้านพ่อแม่สามีนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นในคลิปอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ ตอนนี้ ก็เลยช่วงที่วางแผนจะย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็อะไรอะเกิดการ มีผู้ติดตามเพิ่มมาเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบ ทั้งย้ายบ้านทั้งทำเรื่องสมัครพวก สร้างรายได้อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มันก็เลยกลายเป็นยุ่งไปหมดไม่ได้มาทำคลิป ไม่ได้มีคลิปอะไรใหม่ๆมาให้เลยก็อยากจะพูดถึง คนที่คอมเมนต์มาเยอะๆไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ ประเด็นที่ว่าคลิปของคุณแม่ป๊อปปี้นะคะ คือคลิปงานศพของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็มี คอมเมนต์มามากมายเลยนะคะ ทั้ง เห็นด้วยแล้วก็ แนะนำแล้วก็ เรียกอะไรอะ ไม่เห็นด้วยก็มีนะคะ อะไรประมาณนี้ แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอมเมนต์มาไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ดี หรือว่าคอมเมนต์ที่ขอบคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ แม่ป๊อปปี้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไหนไม่ได้ตอบหรือว่าไม่ได้อ่านอาจจะไม่เห็นเพราะมันคอมเมนต์เยอะมากนะคะ ก็ต้องขออภัยในตอนนี้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะพยายามอ่านแล้วก็จะพยายามทำคลิปดีๆ มาฝากเพื่อนๆ ทุกคนที่วางใจมากด Subscribe ให้ป๊อปปี้นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะคะว่า เอ๊ะทำไมเรียกตัวเองว่าแม่ป๊อปปี้อะไรเนี่ยคะ ก็วันนี้ก็จะบอกเลยว่าคุณแม่นะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ มีลูกแล้วสองคน แล้วก็ช่องของคุณแม่ป๊อปปี้นะคะ ชื่อช่องว่า poppy ka chang นะคะ ป๊อปปี้ก็คือชื่อของป๊อปปี้เองค่ะ แล้วก็ ka chang ของความหมายของภาษาญี่ปุ่นคือคุณแม่นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่หลายๆคนบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ที่ทำคลิปดีๆมาให้ดูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทั้งหมดก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แบบที่ชอบคลิปที่แม่ป๊อปปี้นะคะนำเสนอออกไปนะคะ แล้วก็จะพยายามทำคลิปที่มีสาระดีๆในญี่ปุ่นมาฝากเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ ที่จะพยายามทำที่เกี่ยวกับว่าสิ่งที่เราไม่เคยเห็นแต่ญี่ปุ่นมี สิ่งที่บ้านเราไม่มีญี่ปุ่นมีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะพยายามหาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก็อาจจะมีแบบน่าเบื่อบ้างสนุกบ้างก็ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่ป๊อปปี้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้นะคะแม่ป๊อปปี้ย้ายบ้านมาแล้วนะคะ เราอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีเวลาทำคลิปแบบเต็มที่ก็อาจจะมีคลิปมาเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อะไรๆมันก็ดีขึ้น แล้วก็มี FC นะคะ FC หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่แม่ป๊อปปี้จะทำคลิปเกี่ยวกับแม่ผัวลูกสะใภ้ในญี่ปุ่นให้ดูบ้างนะคะ ส่วน FC ที่รอคลิปนะคะ แม่ผัวลูกสะใภ้ในญี่ปุ่นนะคะ ก็ไม่นานเกินรอนะคะ เดี๋ยวเราจะทำมาให้ดูนะคะว่าที่ญี่ปุ่นกับไทยนะคะ ต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีคอนเทนต์ในสมองนะคะ เยอะแยะไปหมด ก็เดี๋ยวจะทยอยทำออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นแค่คลิปมาอัปเดตสักหน่อยจริงๆก็ต้องแบบว่ามีฉลอง subscribe อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยความที่มันยุ่งอะค่ะเลยไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เดี๋ยวค่อยมาแบบที่หลังนะคะ แล้วก็ทยอยทำคลิปออกมาให้ดูอีกนะคะทุกคน ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาให้มากมายนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามช่องเล็กๆของแม่บ้านญี่ปุ่นคนนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำอะไรหรือว่ามาอะไรอะ <laughs> มาเล่าเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะคะ ส่วนวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ